สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามาดู แล้วก็มาชมอยู่ที่ช่องสไตล์ยายจิ สไตล์ยายจิขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อจ้ะ เป็นจังไดน้อพี่น้อง มีผู้ใดน้อโชคดีนำไทยบ่น้อ ออกตัวเก่าเนาะพี่น้อง เปลี่ยนแต่หลักร้อย ไทยก็ดี เป็นจังได อาจารย์และอาจารย์เพิ่นแต่ละช่องกะ ถึงแม้จะออกตัวเก่ากะมีเข้าหลายอาจารย์หลายช่องอยู่เนาะจ้ะ แต่ถ้าผู้ใดโชคดีกะ ได้เบิ่งอาจารย์ได้เบิ่งช่องที่เพิ่นถูกก็โชคดีไปเนาะ แต่ก็หลายอาจารย์ที่ไม่ถูกเลย อาจารย์ที่จะจิตาม โอ้โหบ่ไกลเลยพี่น้อง พอยายจีบ่ตามเนาะ โอ้โห เข้าทั้งบนทั้งล่างสามตัวบนตรงๆเพิ่นว่า ยายจีว่าอ้าว ถ้าว่าเขาอีหลีหางวดซ้อนเนาะ ทั้งสามตัวทั้งสองตัวตรงๆ บอกแค่บนก็คู่เดียวเด้อพี่น้อง ล่างก็คู่เดียว ยายจีก็เลยบอกว่า อ้าว งวดนี้ยายจีจัดลองเบิ่งสินะ เพราะยายจีน่ะบ่ค่อยมาหาอาจารย์ไทยแล้วพี่น้อง เพราะว่า มันอั้นพี่น้อง ยายจีก็เลยติดตามที่เพิ่นให้ ให้แบบว่าบนคู่เดียวล่างคู่เดียว ก็ลงทุนแค่ ไม่เกินร้อยสินะ บ่ของบ่เกินร้อยสินะพี่น้อง อืม ยายจีน่ะ ลองเบิ่ง โอ้โห บ่ไกลพี่น้อง บ่ไกลพอดีเลยทั้งบนทั้งล่าง บ่มีจักโตพี่น้อง โอ้ย ยายจีว่าจั่งซี้ล่ะ ยายจีถึงเบื่อไทยน่ะพี่น้อง ลาวยังมีพอลุ้นเด้พี่น้อง ถ้าว่าจะ จะเสี่ยงโชคอีหลีน่ะ มียังพอลุ้นเด้พี่น้อง ถึงมันบ่อั้นนำจ้ะ จ้ะ ยายจีจะให้เบิ่งเด้อจ้ะ ว่า ที่ผ่านมา ยายจี ได้ตัวใดเนาะจ้ะ ได้ตัวไหน ยายจีทำคลิปแต่เช้านะจ้ะ มื้อนี้ยายจีจะได้เดินทางแล้วพี่น้อง นัดกันประมาณเก้าโมงเช้าพี่น้อง ยายจีก็รีบลงให้ เอฟ ซี ก่อน เพื่อหาทำนั่นทำนี่เก็บข้าวเก็บของเนาะพี่น้อง เพราะเมื่อคืนยายจีก็ ทำคลิปแล้วยายจีก็นอนเมื่อยพี่น้อง ไป ไปตึกสะดุ้งพี่น้อง มา <laughs> นอนปานตายเมื่อยเมื่อย ปวดกระต้นกระตัว ก็สิเป็นไข้นี่ล่ะ ก็เลย นอนแต่หัวค่ำในจักหน่อย สองศูนย์สี่ศูนย์แปดแปดเนาะจ้ะ ผลที่ออกมาเด้อจ้ะ ผลที่ออกมาเนาะ จั่งซี้ล่ะจ้ะถ้าเพิ่นได้เข้าก็ติดกันถ้าเพิ่นได้ออกก็ติดกันคือกันพี่น้องไม่ว่าสูตรไหนเป็นสูตรไหนเนาะจ้ะก็เป็นกันแบบนี้แหละพี่น้อง ยายจิเด่นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเด่นหนึ่งกับแปดเด้อจ้ะเด่นหนึ่งกับแปดเนาะก็มาเข้าแปดเด้อจ้ะเลขติดบนร้อยสิบหน่วยเด้อจ้ะก็มาเข้าทั้งหน่วยแล้วก็หลักสิบบนเด้อจ้ะเพราะมันออกเบิ้ลเด้อจ้ะแปดแปดแล้วก็ออกตัวนี้ตัวเด่นด้วยจ้ะตัวเด่นมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปด แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดแปดหนึ่งแปดแปด สี่ตัวก็เข้าตัวเน้นเด้อจ้ะตัวเด่นของอาจารย์เพิ่นนำเนาะจ้ะเนาะหลักอะและก็ตัวรองยายจิให้มากอะบ่ถูกเนาะจ้ะไม่เข้าไม่เป็นไรเนาะจ้ะคือยายจิให้สำรองมาอยู่แล้วจ้ายายจิขอให้ เอฟ ซี จงเตรียมแคปหน้าจอด้วยจ้ายายจิจะลงงวดต่อไปให้แล้วนะคะ <coughs> ยายจิฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจิในเด้อจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในเด้อจ้าให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้ะพี่น้องลาวพัฒนาให้แค่ดูแค่บันเทิงสนุกสนานเนาะจ้ะมีความสุขทางใจนั่นสินะจ้ะพี่น้องคนลงก็ถ้าถ้าหวยเข้าก็ดีใจนะดีใจหลายพี่น้องแต่หวยบ่เข้าก็โอ้ยยายจิก็คิดคิดเลยพี่น้องเอ้ยแต่หวยเข้าก็ดีใจ เอฟ ซี ก็ต้องดีใจเนาะลาวพัฒนาวันที่สามกยหกแปดยายจิคือสิบ่ไปทางข้างดอกมื้อนี้น่ะพี่น้องเบิ่งแล้วนะตอนนั้นก็เป็นจั่งซี้ล่ะจั่งใดจั่งมาเปลี่ยนปึ๊บไปทางข้างเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็บอกอยู่ยายจิให้ตรงๆหน่อยว่าตรงๆอยากตรงอยู่พี่น้องพอทำออกมาแล้วมันก็บ่ตรงยายจิก็เลยบ่ได้ทำใหม่จั่งซี้นะจ้ะเพื่อจะโหลดได้เด้พี่น้องถ้าทำใหม่น่ะบ่ได้แม่นโหลดมาง่ายๆเด้พี่น้องเอ้ยบางทีก็เป็นโอ๊ยเท่าใดชั่วโมงพี่น้องยายจิเลขเด่นติดบนร้อยสิบร้อยสิบหน่วยเนาะจ้ะร้อยสิบหน่วยเด่นจะเด่น สี่ หก ศูนย์ จับคู่ดูของอาจารย์ก่อนไหน เดี๋ยวเอาของอาจารย์มาจับคู่ก่อนนะพี่น้อง โอ้ย เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี ว่าจะจีจะมั่วมั่วเด้นี่นะ ของอาจารย์ก็ดี เขียนผิดเขียนถูกเนาะพี่น้อง จับคู่เนาะจ้ะ ลงให้แล้วยายจีก็บ่คิด อันต่อ เอฟ ซี ปานใดนะแต่ยายจีจะเดินทางเลยพี่น้อง ลงให้แล้วก็สบายใจเดินทาง แบบสบายใจสบายใจสินะแต่คิดอยู่แหละว่าโอ้ยจะเอาเวลาไหนเนาะลงให้ เอฟ ซี ปัจจุบัน ไปบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องยายจีก็ยากจังซี่นะจะไปนั่งเฮ็ดอยู่ไสก็บ่ได้เนาะ เราต้องไปธุระแบบนี้นะ เอฟ ซี จ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวเด่นก่อนเนาะศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์อาจจะมาเบิ้ลอีกไหมจะมาเบิ้ลอีกไหม มาเป๋าบ่เนาะ หกสี่ น่ะเห็นไหมหกหก หกศูนย์ได้พี่น้อง รองแปดเนาะจ้ะรองแปดก็ แปดสี่ แปดหก แปดศูนย์ แปดศูนย์เนาะจ้ะ แล้วตัวที่เหลือตัวที่เหลือก็จะมี เหลือ เหลือสองเนาะ สองสี่ สองหก สองศูนย์ เดี๋ยวจีเอาเบิร์ดถูกถูกลักของอาจารย์เด้อจ้ะแล้วไม่ต้องกลับเด้อจ้ะ ถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดเด้อจ้ะ เอฟ ซี สี่สี่เห็นไหมมันมาอีกแล้วเป๋านะพี่น้อง เป๋าหรือเบิ้ลนั่นแหละจ้ะ สี่ศูนย์ จะมาอีกไหมสี่ศูนย์นะ ของออกเกียงเนาะถ้าไม่ชนจิก็ไม่เอาลงเด้อ จิไม่เอาลงนะ แล้วทีนี้ยายจิจะ ให้เบิ้งเด้อจ้ะ ให้เบิ้งตัวที่ยายจิจะเน้นให้เด้อจ้ะพี่น้อง เด่นหกกับศูนย์แต่ยายจิเด่นตัวเดียวเด้อมันนี่ ยายจิเด่นศูนย์ตัวเดียวเด้อพี่น้อง สี่หกสี่กับหกนั่นร่องเด้อจ้ะงวดนี้ ยายจิชนอยู่ที่ศูนย์เด้อพี่น้องเห็นไหมศูนย์มากขนาดเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ศูนย์นี่มา อีกเลยได้จ้ะ เมื่อวันก็เด่นศูนย์มาอีกแล้ว มีแต่คนเด่นศูนย์เนาะ ก็จะมียายจิจะเด่นให้เด้อจ้ะ ศูนย์ศูนย์ หกศูนย์ แปดศูนย์ นี่เด็กของอาจารย์เด้อจ้ะ ห้าเก้า เอ๊ะของอเกียงชนหลักกับอเอียดเก้าเด้อจ้ะ เก้าจะมาไหมพี่น้อง ถ้าชอบเก้าลงเลยเด้อจ้ะ เก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ เอาไหม เอาตรงนี้เนาะ <laughs> เก้าศูนย์ อ่ะ จะจีบเพิ่มไปอีกตัวเด้อจ้ะ จ้า นอกนั้นก็เป็นตัวรองไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มักนำบ่เนาะจ้ะ แค่นี้เด้อจ้า แคปหน้าจอเด้อจ้า ยายจิขอให้ เอฟ ซี จงโชคดีนะจ๊ะ ขอบคุณทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกอาจารย์เด้อจ้ะ ที่ส่งแนวทางให้ยายจิเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า